ยแล้วเมื่อไร
ว่าพวกรอยฝรั่งเขาเรียงเราเมื่อไรปีนี้ปีที่สองพี่น้องที่มาชาวอยุธยาต้องปู่ย่าตายายมากันมากหน้าเที่ยวนารายคนมาสิมารอชมโขนฟังคำจะไข มียี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดและเขาไม่มาเอ
เอ
อ
ยแล้วมีมา
ว่ายี่สิบแปดมีนาเป็นคืนสุดท้าย
เออคืนสุดท้าย
ยี่สิบแปดมีนาคืนสุดท้ายคณะเพลงพื้นบ้านนอก็ได้มา
ชะ เป็นไง
ท่านก็ยังรักษาวัฒนธรรมไทยมาเล่นงานโขนนวกรุงศรีวัฒนธรรมดีๆท่านอนุรักษ์เอาไว้ถ้าหากไม่อนุรักษ์ให้ประจักษ์แก่ตาเอ
เอ ยแล้วแก่ตา
ศิลป์ไทยเหล่าหน้าเห็นทีจะสูญหาย
เอ ยแล้วสูญหาย
สูญหายว่าของไทยนั่นนาเห็นที่จะสูญหายของเก่านี่เรากันก็มาเมินว่าฟังเพลงร้องเพลินบางทีก็ต้องมีภัยเพลงอีแซวของเก่าสิหนุ่มสาวไม่สนปล่อยให้มันล่วงหล่นแทบจะไม่เหลืออะไรเพลงอีแซวเพลงช่อยคนไทยไม่ค่อยศรัทธาเหมือนดังเรือขาดท่าศิลปะของไทยวัฒนธรรมตะวันตกเตเข้ามาโทกะมาเถือหมดความเค็มแล้วลือเกลือบ้านเมืองจึงกลับกลายของกินของใช้ว่าของไทยไทยแท้ๆไม่มีคนเลี้ยวแลเอาของนอกมาไรมาอนุรักษ์ของเก่าให้ไทยเราเราได้เกิด
เอ ยแล้วได้เกิ
มารักษากันไว้เถิดพี่น้องชาวไทย
ด เอ ยแล้วชาวไทย
รักษาไว้เถิดนะพี่น้องชาวไทยเวลารวบรัดจะเล่าประวัติวรรณคด
เอาสักหน่อยสิ
ีเอ
เอ
อ
ยวันนาคด
และคดี
กล่าวถึงโขนกรุงศรีว่ากล่าวคำปราศัย
ี
ฮะ
จับเอาลามาเกียนมาเล่นการไม่กลัว ว่าปั้นหุ่นมีหัว ว่าตามบทมีให้ถ้าแต่งตัวเป็นยักษ์ต้องคึกคักพยศ
เออเออ
เออกูไม่ไปเราทำทางอ่ะเดี๋ยวครูใช่ไหม
ทำไมล่ะ
ขู่ไว้ก่อน
เอาเอาแต่เอาเป็นยักษ์ก็ต้องคึกคักใช่ไหมเออ
ไม่ได้ต้องขู่ไว้ก่อน
อันนี้ก็ยักษ์
เป็นอะ
อันนี้แกก็เป็นยักษ์หมดแล้ว
ยักษ์อะไรแล้ว
ยักษ์สุเนต
ไม่ว่าพวกแกอย่าผวนนะ ยักษ์สุเนตนี่ไม่ไหวนะ ที่บ้านเมียยังอยู่อย่ามาว่ายักษ์สุเนตเลยไม่เคย
เออ เออเออเอาเอาเอา
ว่าแต่งตัวน่ะเป็นยักษ์ต้องคึกคักพยศ ถ้าแต่งเป็นลิงวิ่งโลดเฮ้ยวิ่งไล่ผู้ร้ายว่าไอ้ยักษ์มันชั่ว
เป็นยังไงเล่า
ก็ไรรูปทางมารักนางสีดาถึงพระรามตามมามันก็หากลัวไม่
เออ
เออ
มันไม่กลัวนะไอเนี่ย
ว่าถึงพระรามตามมามันก็หาก็ไม่
มันเป็นยังไงล่ะ
ว่าร้องเรียกสีดา
ใครเป็นสีดา
เออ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 สมณขาไม่เกี่ยวไปงด สีดา
ล้าวเลยเขาเอาสวยๆ
ไปไป
เรามันไม่สวยแล้วต้องหลบว่ะ
แหมไอ้สุครีบ
สัมภวีไปทางนู้นสัมภวี ลองเรียกสีดาเชียวนครงามออกมาหาพระรามหน่อยแม่คู่พี่รายให้เอียงโอดฟังสารส่งขานมาเกรินแม่จะนิ่งกันให้เนินเลยนะนางนาย หรือไปอยู่ยักษ์นักกันต้องหลายปีมาลืมพระรามตัวพี่เลยเลยอย่างไร หรือไปหลงปลายยักษ์ของพวกยักษ์สีเออ
เออแล้วอยากส
ว่าเขี้ยวยักษ์คงตำตาแกเกือบตาย
ี เออ แล้วเกือบตาย
เอาสีดามาติ สีดามา ออกออกเกียร์กันไปให้เป็นให้เป็นนางเอกไม่เป็น มาเอาสีดาไม่ต้องเก่งลูก แหม่ หล่อที่สุดแล้วในเนี้ยมึงจะเลือกใครล่ะ
เองเป็น เองเป็น นี่เองเป็นสีดาเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะเป็นหวันทองเอง
เน็ตไหนเน็ตหล่อที่สุดแล้ว
เฮ้ยคนละเรื่อง
อ๋อคนละเรื่องเหรอ
เอ้ย
เออ
ว่าเขี้ยวยักษ์ตำสีเสียร้องไห้ หมดรักก็หยุดเถอะไอ้พวกมนุษย์หัวยักษ์เอ้ย
แกข
แล้วหัวยาก
จะลืมเขามันยากพอยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เออ
อะไร
แกยังไง
สีดาคนนี้นึกจะลงก็ลง
เด็กเด็กมันใหม่มันยังไม่เคยไอ้นั่นเดินเอาเขี้ยวยักษ์มาตำแล้วมันก็เพลิดไปเลยเต้
ใช่ เปลี่ยน
อีหนู
ดิ
ไปอีก
ใจเย็นลูกใจเย็น
ดูเอ้ยหมายมานี้ที่พราวไม่เคยไง
ไม่เคย
ไม่บอกไปหัดกับพี่ตี้
เด็กมันไม่รู้จะขึ้นตอนไหนจะลงตอนไหน
โหดเล็ก
มันยังไม่เคยไง
แรกๆมันจะเจ็บหน่อย
เอออะไรวะ
หัดเพลงเนี่ย
อะไรของแก
ฮะ
แรกๆมันจะเจ็บหน่อย
เออ
พอหัดไปเรื่อยๆแล้ว พอเข้าทีแรกนะมันจะเจ็บนิดนึง
เออ
พอเข้าไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วมันเริ่มหายเจ็บแล้ว
เป็นไง โอ้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
เออพอพอพอสุดนะปุ๊บ
เออ
อะไรวะ
อีหนูเอ้ยมึงจะไม่ให้กูเลิก
เป็นไง
เดี๋ยว
น้องไม่ต้องไปหรอกลูกเดี๋ยวกูเดี๋ยวไปเอง
หัดเพลงไง
เดี๋ยวไปเอง
เราหัดจนชำนาญแล้ว
ไอ้นี่มันต้องเจอกับฉัน
เสียของไปทั้งนู้น
เออ เด็กมันอย่างนี้นะมันไม่รู้จะขึ้นจะลงตอนไหนถ้าเราอะรู้
เออ เออ
ไม่ต้องบอกขยิบตาอย่างเดียวรู้เลยจะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะลงหรือไม่ลง
ทำไม ถ้ารุ่นแกครึ่งก็คงหักครึ่งอ่ะ
อ๋อ มันประกาศหรือ
เวน
มา
ยังไงมันประกาศหรือยังไงขยิบตา
เอ้ยว่ารงรถลืมรักว่ารงยักษ์ลืมยาวเอ
เอ ยแล้วลืมยาว
แล้วลืมยาวอ่ะ
ว่ารักพี่ไม่ยาวเหมือนยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
เออ
ว่ายักษ์ไม่มีเพชรและเองถึงไม่แล้วได้พัก
เอ
ไอ้ไม่ได้พัก
ยไม่ได้พัก
และเองไปพักอุ้ย
ฮะ
หาย
เอ๊ะ
มึง
มันเป็นคำพูดมันก็
เออมันร้อง
ว่า
เฮ้ย
มันร้องเสียวๆว่ะ
เฮ้ยแกแกแกค่อยๆร้องดิจะลงพระพระไปอายเขา
เออ
ร้องให้มันเว้นจังหวะดิ
มันจะไปมันแล้วเมื่อกี้
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ต้องตั้งใจฟังนะคะ
เออ อ่ะ อ่ะเนื้อแกว่าไงเดี๋ยวพี่ร้องให้
มันเป็นคำผวน
เนื้อว่าไง เอาติ
ว่ายักษ์ไม่มีเพชรและน้องถึงไม่ได้พักนะเออ
ไม่ได้พัก
น้องเคยไปเพชรกับยักษ์นมถึงได้ยาแล้วเป็นยายเออแล้วเป็นยาย
จะไปยอมมัน แล้วเป็นยา เอ๊ะไปเพชรกับสุนัขเลยเลยยังไง
จ้า
จะลงปื้มลืมรักจะลงปื้มลืมรักไอ้เผือก ว่า
หาดิ
จะลงปลื้มลืมยักษ์ลืมรัก
ขายลิ้นทิ้งไป
เออจะลงปื้มลืมรักไอ้พวกยักษ์ไม่มีเพชรเออ
ไม่มีมันไม่มีเพชรหรอกพวกเนี้ย
เอ้ยไม่มีเพชร
เดี๋ยว มันเหนื่อยมันก็ต้องพักมั่งนะ
เฮ้ยชุดแต่งกาย
อ๋อแต่ชุดละ
เออ
เออ
ยักษ์ไม่มีเพชร
เออ
เออ
เอามา
จะลงปื้มลืมรักพวกยักษ์ไม่มีเพชรนะ
เอ้ย
ไม่มีเพชร
ไม่มีเพชร
ให้แกไปยักสุนเน็ตกันเถิดพอหน้าน้องใน
เอ้ย
น้าน้องนายว่าจะไปยักสุเนตกันเลยน้องนายว่ามันไม่จริงไม่จังหรอกนะน้องเอ๋ยฟังสีรามกูสีรามอีกแล้ว
สีรามอะไรวะ
ฟังพระรามนี่จะเปยอากอพี่ปายพี่ตามหาสีดาเที่ยวนนมนานว่าใช้หนุมานไปเผาน้ำไฟไหม้
พระรามเอาสีดามารวม เออ
โอ้เป็นไง
สีดาเขาต้องลำให้เรียบร้อยตัวนางอ่ะอีนี้ไม่ใช่ ก็ต้องลำให้มันเรียบร้อย
อีนี่
เออ
อีนี่สีโดไม่ใช่สีดา
ช้างนะสีดา
สีทอมันช้าง
ช้าง
บอกว่าตามหาเที่ยวนะนงรามอยากว่ารองไทยถามเที่ยวนะจารนายะ สู่ถนนเที่ยวนาหนทางแม่สู่สร้างถนนเที่ยวนาหนทางว่าตามหานวลนางใจคอพี่หาย
เออ
แต่พอไปพบเฮ้ยพี่ต้องรบกับยักษ์
สีดาสีดาค่อยๆลูก
แต่พอไปพบเฮ้ยพี่ต้องรบกับยักษ์
ทำไมเล่า
ไม่เห็นความรักเนี่ยของพระรามหรือไรอะพระรัก
ไม่เห็นหรอก
พระรามต้องเศร้าโศกโดนหอกโมคศักดิ์เอ
เฮ้อ
เอ
อ
ไอโมคสาก
ยโมคสา
มาต้องอุราพระรักก็เสียจนถีบมารายา
โถน่าสงสาร
ไม่เห็นความรัก
หอกใหญ่ไหมเรา
ของพระรามดอกหรือ
เออ
และอีแม่ดอกกระถือว่าร้องความทำไทย
ดอกอะไรดอกกระถือ
รับรักพี่เถิดแม่คนดีอังเอ
เอ ยแล้วคนด
ไอ้แล้วคนดี
หันีหน้ามาทางนี้พี่จะเดจาแล้วละนายเออ
ไอจ้าละนาย
ไอ้จ้าละนาย
หันหน้ามาทางนี้จะได้จารนาย
เออ
ไอ้นี่ดีว่ะ
มาทางนี้สิเจ้าฉันจะเล่าให้ฟัง
มามา
เป็นไง
ทำไมล่ะ
ฉันจะขอบอกนางสิให้เข้าใจ ถ้าหากเป็นงานกลางวันละฉันจะขอฟืน
เออ
อันนี้งานก็คือ
อีนี้เป็นงานกลางคืนละฉันต้องขอไฟ
น่ะ
เออ
บอกว่ามาเจอกับแม่เพลงคนสวยก็รูปร่างสำรวยงามก็วิไล บอกว่ามาเจอแม่เพลงวันนี้เอ
เบาลูกสีเดอเบาเบาเบา
ไอ้แล้ว
อ
แล้ววันนี
วันนี้
ข้อหอมสักทีจะได้ไหม
เอาสิเออ
เอ อจะได้
แล้วได้ไหม
ได้ไหม
ไหม
อ๋อมาเจอแม่เพลงเอ
เฮ้ยทิ้งทิ้ง่ทิ้งทิ้งไอ้
ยอ๋อมาเจอแม่เพลงกันนะวันนี้จะขอหอมสักทีจะได้ไหมให้เราก็ช้างป่าต้นเราก็คนเหมือน
ทิ้งทิ้ง
อะไร
มันจะย่นหย่อท้อกันทำไมล่ะ
เดี๋ยว ร้องอะไรเข้าตัวตัวเอง
ทำไม
หายช้างป่าตน
ทำไม
แกแกก็
ก็เมื่อกี้เรียกสีดองไง
ไม่เอา
ไม่เอาไง
ไม่เอา
เขาขอหอมนะ
เราไม่เอา
เฮ้ยนานๆได้นะเอาไปเถอะ
ไอเราก็เลือดคนคน
อันเร็วมันจะเข้าไปทางไหนแล้ว
ไอ้
แล้วแกร้องงี้ดีกว่าไอเราก็เลือดคนคนสุพรรณ
อ๋อ
เออ
บอกไอเราก็ใจหนอว่านักเลงไอเราก็เป็นคนเพลงจะ
เออ
เออ
กลัวมันทำไม
ใช่เออ
ให้ถ้าเขาแบมือขออย่าให้เขางอมือค้างอย่าให้เขากลับอ้างว้างเจียวนอกลับไป
ไอ้จะทิ้งทิ้งทิ้ง
หากแกหอมแก้มซ้าย ฉันจะเอียงไปห
แม่
เข้ามา
า
ว่า
ใกล้ๆน้องเอ้ย
หากจะหอมแก้มฟ้า
ขวาทางโน้นดิ
เอ้ย ชิบหาย
ขวาก็อยู่ทางนี้
ขวาทางนี้
มันเอี้ยวไม่ได้เอวมันไม่ดี
แล้วแกไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวเขา
อ๋อเอี้ยวไม่ได้เอวคด
เออ
เดี๋ยวเขาก็ขว้างลูกนิมิตกันหรอก แกไปแอนให้เขา
ฟัง มันไม่ใช่หลุมลูกนิมิตนะ ไม่ได้ฟังตรงนี้ไม่ได้ หากจะหอมแก้มซ้ายฉันจะเอียงไปหาหากจะหอมแก้มขวาฉันจะเอียงไปให้อุ้ยตายตายแก้มบนนี่ผมเผาสิมันบังเง
อะไร
เออแล้ว
อ
แล้วมัน
มันบาง
มาติมาจูบแก้มล่างแล้วฉันก่อนเป็นไร
แกมไหน
เออก่อน
แก้มนี้ไง
เป็นลายบอกว่าอีแก้มบนและผมเบามันบางอ่ะแม่ว่าอีแก้มล่างเลยหรือ
เป็นไร
เอาไหมล่ะ
อย่างไร จะพิษนะสะดูแน่แม่คนโต
ทำไมล่ะ
เหมือนกาชะโดการเข้าไปอะเฮ้ยดูจะสูงก็ไม่สูงให้แม่จะต่ำก็ไม่ต่ำให้แม่จะความไม่ความให้แม่จะง่ายไม่ง่ายให้แม่จะสูงก็ไม่สูงให้แม่จะเตี้ยก็ไม่เตี้ยถ้าเป็นควายตัวเมียแม่บอยรักตายแม่ว่าอีผมบนละผมเผามันบางแม่จะจูบแก้มล่างแล้วสึกก็ไม่เป็นไร
อะไรจะดูวะ
ว่าอีแก้มบนและนี่มันแก้มของนาง
เออแล้วแก้มนา
แก้มของนาง
ว่าส่วนอีแก้มล่างน้ำมันแก้ม
ง
ไอ
ควาย
เออแล้ว
เวน
แล้วแก้มควายได้บอกว่าแก้มบนแก้มของนางนี่จะจูบ
แก้มควาย
เฮ้
แก้มล่างแล้วแก้มควายหากว่าแก้มตรงนี้แกนึก รู้สึกเบื่อ
เออแล้วสึกเบื่อ
จะจูบแก้มเนื้อเนื้อเสียก็ได้
เออแล้วก็ได้บอกแก้มนี้ก็รู้สึกเบื่อ
อย่า เออ
จะจูบแก้มเนื้อเนื้อหรือก็ได้จะจูบแก้มเนื้อเนื้อหรือก็ได้
ว่าฉันจะจูบไปบ้างว่าฉันจะจิกก็ไปบ้างเอ
เออแล้วไปบ้าง
อ จะขอหอมแก้มนางแล้วแม่เรือก็ให้
เอาสิ
แม่ถ้าจูบไปด้วยไอ้ฉันก็จิกกันไปด้วยเออ
เออแล้วไปด้วย
แล้วก็หยิบกล้วยเฮ้ยแล้วแถมท้าย
เออ แล้วแถมท้า
แล้วแถมทาย
อ๋อว่าจูบไปด้วยที่มันจะจิกไปด้วยก็พวกไอเฮงซวยพูดจามาได้
ย
เออด่าแล้ว
แต่มันจะจิกตรงนี้หรือพี่จ๋า
อ่า
เออ
ทำยังไงเราหนานี่จะยอมมันไหม
ยอมติ
ให้เราก็
นานนานได้เล่นหนูได้จิกเออว่าลองมันสักนิด
เออ
จะเป็นไร
เอา
ให้มันจิกสักทีอีตรงนี้นะพี่
เออ
เออ
มันจะเจ็บอย่าง มันจะเจ็บตรงที่กันยังว่าหรือไม่
เออ
เฮ้ยไม่ต้องจิกหรอกเพราะงามชื่น
เป็นไงอ่ะ
นี่แกจะทำอย่างอื่นหรือก็ได้ถ้าหากเจ้าพ่อทูลหัวมันไม่กลัวสวยนะเออ
ทำไมเรา อะไร
เออไม่กลัว
ไม่กลัว
จะ
สวย
สวย
จิกด้วยกัดด้วยก็ยังได้
เออแล้วยังได้บอกว่าพ่อทูลหัวแล้วไม่กลัวสวย
ยังได้อะ เออ
จะจิกด้วยกัดด้วยก็ยังได้
กลัวไหมเล่า
เป็นไง
หากว่าขากัดแล้วเลือดจะสาดไหลแดงเออ
แล้วลายแดง
แล้วไหลแดง
เองไม่กลัวแก้มแหว่งยี่แล้วลือไล่ เอ แล้วหรือไร
ว่าเองไม่กลัวแก้มแหวงแล้วหรือไร
ไม่กลัวถ้าหนูกัดอะกัดเลยลูก
ว่าข้าจะตีคอง
อาปากกว้างๆง่ำ
ร้องแมงแมงเออ
เอ อแล้วแมงแมง
ว่าแม่นาทีแหว่งกันแล้วข้างขวาข้างซ้ายเออเออ
ซ้ายเออเออแล้วข้าง
แล้วข้างซ้าย
บอกว่าแกตีของร้องแมงแมงบอกแม่เพลงเขาแหว่งนอกข้างซ้ายบอกเขาแหว่งข้างซ้ายนี่แกมูสา
หมด เออมันมันมุสา
แล้วมูสา
แล้วโมซา
นี่เขาแหว่งข้างขวาแกไม่รู้ก็ลือไล่
เอ
เบส
แล้วหรือไ
ช่วยทีสิ
ไอแม่เข้าแหวงข้างซ้ายขวาใช่ไหม
ร
เออ
ขวาขวา
เมื่อกี้ไง
เออ
ขวา
แม่เขาแหวงข้างขวานะกันหรืออย่างไร
หมดเลยแหวกหมดแล้ว
แม่ไอยิ้มไอยิ้มนะปากแกไม่ดี
ทำไม
เออ
หนอเขาเป็นรุ่นพี่มาว่าแม่เสียดาย
เอา อบรมสิ
ส่วนหนอตัวเจ้าหนอหน้าตัวเจ้า
เออ
บอกว่าไอ้หมอก้าวไอ้เราก็โตเป็นควายเฮ้ยเราต้องพูดเพราะๆมันถึงจะเหมาะจะเหม็งว่าพูดข้าพูดเองประเดี๋ยวอึ่งกันอายไอ้หนุ่มมันแหวงข้างซ้ายไอ้นี่มันแหวงข้างขวานะแกมันปากปลาลามาว่าผู้หญิงได้ไงวันนี้เขาเป็นคนโตเนี่ยว่ากว่าเรา
เออ เออ เอออบรมอบรมมัน
ว่าตัวแกไปด่าเขาว่ากล่าวคำจะไข
เออ
ที่มึงกวนโทโสโมโหเสียจัง
เอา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 มันเลยเออ
เอ ยแล้วเสียจัง
ของเขาแหว่งตรงกลาง
ผาย นี่แน่ๆไอชิบหายสุดน้ำหน้า
นึกว่าจะช่วยกู
ยังไม่ทัน
ซ้ำกูอีก
ยังไม่ทันลงเลย
ไม่ต้องลง
ก็จะช่วยไม่เอาไง
ช่วยอะไรแหว่งตรงกลาง
ไม่
มึงต้องบอกไม่แหว่งสิ
อ๋อต้องบอกไม่แหว่ง
เออรุ่นนี้กัดยังไงก็ไม่แหว่ง
ของเขาแหว่งตรงกลางหลอกจะบอกให้ ว่าผีตรงกลางว่าผีมันช่างเจาะ
เออแล้วช่างจอ
แล้วช่างจอ
เจาะเอาไว้พอเหมาะละไอ้พวกผู้ชาย
เออพวกผู้ช
แล้วผู้ช
ต่อ
าย
าย
ว่าเจาะพ่อหมอไอ้ผู้ชายให้มันจะไปตีของร้องนะแม่งแม่ง
อ่า
เออ
บอกว่าของฉันแหว่งนะข้างซ้ายบอกไอ้ก้าวไอ้ก้าวก็มาว่า
เออ
ทำไมล่ะ
ของเราแหว่งข้างกว่าพูดออกมาได้
เรื่องจริง
บอก เจ้าบอยก็มาถากทาง
อ่ะ
ว่าเราแหว่งตรงกลางใช่ไม่ใช่
ใช่
บอกเขาแหว่งตรงกลางทางไว้พอเหมาะเหมาะกับไว้พอเหมาะกับของผู้ชายไอ้ที่เขาแหว่งตรงกลางไอ้ที่เขาถางก็เป็นตอกเออ
เป็นไงล่ะ แล้วเป็นตรอก
แล้วเป็น
เขาเจาะไว้มึงมุดหัวออกมานี่ยังไงเออ
นี่ยังไงแย่
แล้วยังไง
ให้มุด
ยนี่จะแหว่งตรงกลางกลางเป็นปอกเจาะไว้ให้บอยออกมานี่ยังไงว่าหากผู้หญิงเขาแน่นกันไปอย่างแผ่นอิฐนะ
ไป
เอ้ยแล้วแผ่นอิฐ
ว่าบอยเอ้ยมึงจะ ให้แล้วตาย
บอยเอ๋ยเองจะติดแล้วเขาตายหากผู้หญิงเขาตันไปยังก้นกระบอกเออ
ก้นกระบอก
แล้วหัวไอ้บอยจะมุดออกกันมาได้อย่างไร
ได้อย่างไร
ว่าหัวแกมุดออกได้ก็อย่างไร
ไม่ให้กูร้องเลย
หากผู้หญิงเขาตันกันไปยังถ้วยชามเออ
แล้วถ้วยชาม
จะตำลักนามคำของผู้หญิงแล้วเขาตาย
แล้วต่างตาย มานำคำของผู้หญิงทั้งตายเฮ้ยให้เราไปอยู่เที่ยวหน้าในนั้นโอ้ไอ้ข้อสำคัญนะเราจะทุกข์อะไร แม่เราไม่ทุกข์เราก็ไม่ร้อนจะนอนร้องละครและกันเสียก็ได้ข้าจะอยู่ในนั้นนะกันสักหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปี
ดูที่จะเยี่ยวจะขี้กันอีรูไหน
เออ
แล้วอยู่ไหนดูสิจะเยี่ยวจะขี้
อ่า
กันแล้วอย่างไรแม่ปวดทั้งเยี่ยวเต็มทีแม่ปวดทั้งขี้เต็มทน
เขากินกันอยู่เปล่า
แล้วเต็มทาน
ไม่ เต็มทานสิ
เออเป็นเต็มอะไรล่ะ
เต็มทาน
เออเออลองไป
ทั้งเยี่ยวเต็มทีว่าปวดทั้งขี้เต็มทาน
แล้วเต็มทาน
ขี้ลดหัวกระบาลของมัน
เปลอะหมดเลยทีนี้กู
ของมันไป
พอปวดต้องเยี่ยวเต็มทีปวดต้องเต็มทาน หัวกระบาลเที่ยวน่ารงไปเฮ้ยว่างั้นขยับใหม่กันนะพวกเราไปอยู่ในท้องสาวสาวนี่เราจะทุกข์อะไรอ่ะสะโพกของมันละข้างกอระวาจะหวานถั่วหวานงาข้างกอละไล
อาวัน
สะโพกข้างซ้ายนี่ฉันจะปลูกแตงกวา
สะโพกข้างขวาฉันจะปลูกแตงไทย
สะโพกข้างซ้ายนี่ฉันจะปลูกแตงกวา
สะโพกข้างขวาและฉันจะปลูกแตงไทย
และอีสะโพกข้างซ้ายตัวฉันจะเลี้ยงหมา
สะโพกข้างขวาตัวฉันจะเลี้ยงไก่
และอีทีตรงกลางระหว่างตรงเขต
แล้วตรงเขต
ว่าฉันจะปลูกมันเทศไอตีหัวก็ใหญ่ๆ
เออแล้วใหญ่ๆ
แม่เลือเศษอีกนิดว่าถางมันก็ให้เตียน
เออแล้วให้เตียน
ฉันจะปลูกสังเวียนนะเอาไว้ตีไก่
เออแล้วตีไก่
วันนี้จะปลูกสังเวียนหรือยังไง บอกว่าที่ตรงกล กันหนอว่าทางเป็น อะไรบอกว่าที่ตรงกลางระหว่างเขต
อ่า
วันนี้จะลงมันเทศกันหรือยังไรก็บอกว่าไอ้มันเทศ หัวนิดนิดนะ
เอ อแล้วนิด
แล้วนิดนิด
มาจิ้มเนื้อ
นิด
มาจิ้มเนื้อที่
เนื้อที่ติดนะมันก็ไม่ใช่งั้นเราขยับไปนั่งอีตรงท้องน้อย
เออแล้วทองน้อย
เราก็ตุกผมปล่อยอีสามตัวหมดไป
เออแล้วหมดไ
เอ้ยแล้วหมดไป
ว่า
ป
อ๋อจะมาดักละ
ชาวบ้านล้านหัวนี่เขาก็เป็นเศรษฐี
เออแล้วเศรษฐ
ว่าสามคนล้านสี่นี่มันใช้กันไม่ได้
ี
มาถอนหมดเลย
เออใช้ไม่ได
แล้วไม่ได้เฮ้
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่
้
ยเจ้าบ้านลานหัวเป็น
ยนเปลี่ยนเอาเอาเอาเกี่ยวข้าวเอาเกี่ยวข้าวมั้ง
เป็นเศรษฐี
เศรษฐี
ไม่ยอมเลย
พวกเราล้านตรงนี้ยอมได้ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
เฮ้ยจะอวดเขาหน่อยผมพ้อยเรามี
เอาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
เออแล้วเราม
ว่ายืมผมบอยพี่สิมาแทนกันได้
ี เออแล้วกันได
เกี่ยวข้าวเลย เออเกี่ยว
้
แม่ว่าผมบอยพี่ที่มันแทนกันได้เฮ้ยว่าผมของพี่หวีด้วยเสนียด ไม่ว่าเอาน้ำมันละกันไปจะโรมแม่เอาไปแทนผมมันก็ไม่ใช่ ว่าเอาผมพี่แล้วมันไม่ดีหรอกน้อง
เออแล้วหลอกน้อง
อาผมคนตีกลองนุ่นเป็นไร
เดี๋ยวมันไปตีให้หรอกทำไง
เออแล้วเป็นไร
เดี๋ยว พอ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 